มาพี่น้อง โอ้ยนั่น จะมันสุ่มสั่น เตะนั่นเตะนี่ไปทั่วทีบทั่วแดน เฮ็ดอยากเฮ็ดกินกัน นี่มีหยังแน่นี่มีหอมแดง อันนี้ก็สิเป็น ต้นหอมผักชีหอมเปรย์ แล้วก็สิมี เศษของในตู้ เล็กๆน้อยๆหลายๆเติบนี่ละ จนเหลืองจนหยังแล้ว อันนี้ ฮากผักชี ผมเสียดายมัน เก็บเอาไว้เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้ เน่าถิ่มคือเก่าน่ะบ่มีอันใดที่เฮ็ด <coughs> สิเฮ็ดหยังบ่ติมื้อนี้ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮีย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  นี่ เฮ็ดหยังบ่ติ ตีไข่ลงไป ในนี่ก็สิมีน้ำปลา รสดี แล้วก็ซอสฝาเขียว ตีไข่ผมมีไข่อยู่สามหน่วย มีสามก็ใส่แค่สาม สามก็ยังหลายเลย สามก็หลายแล้วก็ตีไปที่นี่ ตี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  อันนี้เอาไว้ทุบใส่ ต้นไม้ ตีตีก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กไป เฮ็ดหยังบ่ติ บ่บอกดอกโอ้ยของก็เตรียมบ่ทันแล้ว ง่วงซ้ายง่วงขวา นี่ ตำลึงก็เก็บเอานำหมู่นี่ล่ะ นี่ มีตำลึงอยู่ ตีให้รสดีมันละลายก่อน ตำลึงก็เก็บเอานำหมู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปหาเอาก็อื่นไกลดอก รถตลาดบ่มาก็ยังผิดตัว บ่หันคนรู้จักกันย่างผ่านหน้าบ้านไปก็จ่มไว้รถตลาดบ่มา คนรู้จักกันเพิ่นย่างผ่านไป อันนี้อิหยังบ่ติ อันนี้น้ำซาวข้าวเด้อ น้ำซาวข้าว น้ำที่สอง ถามว่าเป็นหยังค่อยเป็นน้ำที่สอง น้ำแรกของน้ำซาวข้าวเนี่ย มันสิมีสารเคมี เขาเอิ้นว่าสารกันมอด สารกันมอดเนี่ย มันสิละลายน้ำได้ง่าย เขาสิใส่มาทุกยี่ห้อที่เป็นข้าวไอ้นี่นะ ที่บ่แม่นข้าวธรรมชาติเฮา เขาสิเคลือบสารกันมอดมาทั้งนั้นน่ะ แต่มันสิ ผ่านน้ำแล้วมันก็สิหลุดออกไปเลย ผมก็เลยเอาเป็นน้ำตอง เอามาใส่ไปที่นี่ หูยังว่าข่อยสิเฮ็ดหยัง ใส่เข้าไปหลายๆโอ้คือเปื้อนแท้ท่าน ใส่เข้าไปหลายๆข่อยสิซดน้ำ ใส่เบิดนี่แหละ จืดเข้มกับหมู่เจ้าก็ปรุงเอาตามใจหมู่เจ้าเด้อ ใส่ผักเข้าไปนำ นี่ ผัก บ่มีแต่บักลูกโดดนะบักลูกโดดบ่มีรถแม่ค้าบ่มาบ่ได้ซื้อบักพริกเจ้าของก็เก็บกินจนเบิดจนเกลี้ยงแล้ว เล่มกินจนเบิดแล้วบักพริกนะ นี่ใส่ผักเข้าไป ตามด้วยเครื่องหอมเฮา ใส่เบิดนี่ล่ะ เน้นผัก ข่อยว่าน้ำสิหน่อยไปส่ำแน่น่ะ ซดน้ำ ข่อยเคยเว้าสู่ฟังแล้วตัวเนาะหอมแดงกับไข่ มันตัดคาวกัน จั่งใดก็สิอย่าถิ่มมันเด้อเฮ็ดเมนูไข่นี่อย่าถิ่มหอมแดง เอาละ ทีนี้ก็ เป็น เมนูบ่ยากหรอก ตั้งน้ำไว้แล้วตั้งน้ำไว้แล้ว ไปตุ๋นไข่แค่นั้นแหละ หาแนวมาปิดไว้ที่ไหน ปิดไว้ ว้าย บ่มีทำตัว เฮ็ดได้เนาะที่นี่ นี่ละ นี่ อัดเอาไว้ โดนเติบพุ่นละ เอาละบัดที่นี่ ทาบัดที่นี่ นั่งรอบัดที่นี่รอจักประมาณ10 นาทีพุ่นละ10 กว่านาทีพุ่นละ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ สวยมากครับ แดดเหลือมแมบแมบอีกแล้วนะ ไม่ธรรมดาเด้นะอากาศเตรียมร้อนรอมาแล้วเนี่ย โอ้ย เอาพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วก็ต้องล้างเดี๋ยวผมล้างก่อน มาแล้วแล้วพี่น้อง แล้ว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  ไข่ตุ๋นเฮา ใช้เวลา10 กว่านาทีนิดๆเอาละส่ำนี้ละพี่น้อง